สวัสดีครับวันนี้เทพบุตรอุตรดิตถ์จะพาทุกคนไปเที่ยววัดพุทธพรหมยานแต่ระหว่างทางแวะกินก่อนครับ น่ากินมากเดี๋ยวต้องชิม รสชาติจัดจ้าน นี่ตับหวาน เนี่ยทีเด็ดของเขาเลยเนี่ย ถึงแล้วลานจอดรถเดี๋ยวให้ดูลานจอดรถเดี๋ยวเราจะนั่งเรือข้ามไปกัน ค่าบริการคนละ20 บาท นั่งเรือข้ามฝั่ง ได้มาแล้ว3 ใบ ไปกลับ คนละ20 บาทไม่แพงนะครับ ไป นั่งเรือกัน เรือไปแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วรอบนี้
รอเจ้าหน้าที่เรียกลง
เดี๋ยวเรานั่งรอกันก่อน เรือมาส่งแล้ว เราน่าจะได้ขึ้นคันนี้ ไป ขอกลับดีกว่ามั้ย ตรงนี้จะใกล้วัด ข้ามฝั่งมาถึงกันได้แต่ว่าเลือกผิดฝั่ง กะว่าจะเอาแบบ วิวโมเมนต์แบบให้เห็นโบสถ์เห็นวัดไงผิดฝั่ง ไปตามมาครับ พอมาถึงปุ๊บเราก็จะมาเขาเรียกว่าเซลฟี่ตรงนี้ก่อนเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเรามาถึงกันแล้ว ตรงนี้เป็นร้านกาแฟไอสวรรค์ แค่ชื่อก็ น่าจะกินแล้วเหมือนขึ้นสวรรค์ ก็จะมีถอดรองเท้าวางไว้ด้วยฝากไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์กัน เข้าไปถ่ายในกระจก ก็จะประมาณนี้แหละครับ อยู่ที่วัดวันนี้อยู่ที่อำเภอบางคล้าเข้ามานะครับ เข้ามาไม่ไกลหรอก เข้ามากับ ถ้าขับรถมาจาก ตัวชลบุรีก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง แค่นี้แหละนี่ก็ <laughs> ใกล้ได้เวลากลับแล้วครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม